Hello everyone สวัสดีครับผู้ชมสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในบทที่ 51 นะครับ บทนี้นะครับเราจะคลิปนี้นะครับเราจะทำแบบฝึกหัดนะครับ เราจะทำ 51.1 แล้วก็ 51.2 นะครับ เราเริ่มที่ 51.1 นะครับเขาให้ complete the sentences นะครับ เติมคำลงในประโยคต่อไปนี้นะครับ write phone Paul นะครับ or to phone Paul phone Paul หรือ to phone Paul เนี่ยมันมีความหมายว่าโทรหา Paul นะ แต่ว่าในแต่ละประโยคเนี่ยมันแล้วแต่ tense ของมันนะครับ ว่าเราจะต้องเติมไหม อันนี้ก็ถ้าเราแม่น tense นะครับ ก็จะเติมได้นั่นเองนะครับ บาง tense นี่บังคับว่าจะต้องใช้ to นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับข้อ1เขาทำให้แล้วนะครับ I'll phone Paul อันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ต้องใช้ to นะครับแปลว่าฉันจะโทรหา Paul ข้อ 2 นะครับ I'm going to อันนี้มันเป็นรูปของ going to มันเลยต้องมี to นะครับ แล้วก็ตามด้วย phone Paul นะครับ ฉันจะโทรหา Paul นะครับ ข้อ 3 นะครับ Can you phone Paul คุณสามารถโทรหา Paul ได้ไหมนะครับ คุณโทรหา Paul ได้ไหม ข้อ 4 นะครับ Shall I phone Paul ให้ฉันโทรหา Paul ให้ไหมนะครับ ฉันควรโทรหา Paul ไหม5นะครับ I'd like ก็คือ I would like นั่นเองนะครับ I'd like to ฉันต้องการนะครับ phone Paul ฉันต้องการ โทรหา Paul นะครับ จริงๆมันคือ I want to phone call นั่นแหละ แต่ว่ามันสุภาพกว่านะครับ ข้อ 6 นะครับ Do you have to อันนี้คือมันมาจาก have to ใช่ไหมครับ Do you have to phone Paul คุณต้องจำเป็นต้องโทรหา Paul ไหม 7 นะครับ You should phone Paul คุณควรโทรหา Paul ข้อ 8 นะครับ I want to ใช่ไหมครับ I want to phone Paul อันนี้จะคล้ายๆกับข้อ 5 กับข้อ 8 มันจะหมายถึง เปลี่ยนแค่ประธานนะ แต่ว่า โอเคข้อ 5 กับข้อ 8มันมีความหมายคล้ายๆกันนะครับ จริงๆมันเหมือนกันแหละ แต่ว่าข้อ 5 สุภาพกว่า ฉันต้องการโทรหาพอลนะครับ ข้อ 9 นะครับ I might phone Paul ครับ ฉันอาจจะโทรหาพอล ข้อ 10 นะครับ You must phone Paul คุณต้องโทรหา Paul นะครับอันนี้ก็ to phone Paul ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เขาก็ได้ให้เราฝึกนะครับ ว่าควรจะมี to หรือไม่มี to นะครับ ถัดไปนะครับเรามาดู 51.2 นะครับ เขาให้ complete the sentences นะครับ with verb นะครับ a verb from the box นะครับ ก็คือเอาคำที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ไปเติมในประโยคเหล่านี้นะครับ Sometimes you need the infinitive บางทีคุณก็ต้องใช้ infinitive นะครับ อย่างเช่น work หรือว่า go นะครับ and sometimes you need ing นะครับ ก็คือ working หรือว่า going นะครับ จริงๆ อันนี้เขาเรียก gerund ก็มาให้นอกจากเลือก verb ที่มันตรงความหมายแล้วนะเราต้องเลือกไอ้รูปแบบที่มันถูกต้องด้วยนะครับ บางทีก็เติม ing บางทีก็ไม่เติม อันนี้ก็ทำเลยนะครับ ก็ดูทั้งความหมายแล้วก็ดูทั้ง tense มันนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ตัวเลือกให้ก่อนนะ ผมจะไม่พิมพ์ ing เพราะมันยาวนะครับ ผมดูพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์ get do ก็ทำ get ก็อาจจะแปลว่าได้อาจจะแปลว่าตื่นก็ได้ในที่นี้บางทีเห็นว่าใช้ get up แปลว่าตื่นนะครับ sleep ใช้แล้ว watch แปลว่าดูนะครับ eat รับประทาน go ไปนะครับ stay พักอาศัย wear สวมใส่นะครับ fly บิน listen ฟังนะครับ แล้วก็ wait คอย working นี้ถูกใช้ในตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือ please นะครับ be quiet กรุณาเงียบนะครับ I am นะครับกำลังทำอะไรคือคำที่เหมาะสมก็คือกริยา work นะกำลังทำงานก็คือต้องเอา work มาเติม ing ด้วย I am working นะครับ ข้อ 2 นะครับ I feel tired today วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยนะครับ I didn't very well last night นอนไม่สบายก็คือ didn't sleep very well นะครับ ไม่ sleep very well คือนอนสบาย คือนอนไม่ในนี้ปฏิเสธเป็นนอนไม่สบายนะครับ last night คือเมื่อคืนมานะครับ เรามาทำข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 นะเขาถามว่า what time do you usually get up in the morning นะครับ อันนี้ก็นี่ผมทำมาล่วงหน้านิดหน่อยแล้วแหละก็คือมันก็คือการ get up นั่นแหละนะครับ ถามว่าคุณปกติคุณตื่นเวลาเท่าไหร่นะครับก็คือ what time นะครับ do you ไปอะไรเป็น simple นะครับ do you usually ฉะนั้นกิริยาที่ใช้คือ get นะครับ get แล้วก็ต้องเติม ing ไหมก็ไม่ต้องใช่ไหมครับเพราะเป็น present simple นะครับ get up in the morning นะครับเวลาเท่าไหร่ที่โดยปกติคุณตื่นตอนเช้านะครับ ข้อ 4 นะครับ Where are you แล้วก็ dot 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 เนาะแล้วก็อีกฝ่ายมีคนตอบว่า to the office นะครับ คนที่ถูกถามว่าไปออฟฟิศนะครับ Where are you go นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะใช้แบบไหนครับ going หรือ go นะมันเป็น where are you นะครับ มันมี are ดังนั้นมันต้องเป็น going นะครับ คุณกำลังไปไหนนะครับโอเค ถ้า where do you go นะครับ มันก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ where มี are ก็เลยต้องเป็น going นะครับ ข้อ 5 นะครับ did you เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกจะได้ไม่ลืม ข้อ 5 นะครับ did you TV last night มันก็คือการ watch นั่นเอง คุณได้ดูโทรทัศน์เมื่อคืนไหมนะครับ ทีนี้เราจะเอา what มาใส่ตรงนี้ควรจะเป็นอะไรครับ มี did นะครับมันก็เป็น did you watch ใช่ไหมครับ คุณได้ดูโทรทัศน์เมื่อคืนไหม ตัว watch ไม่ต้องเติม ed เติมอะไรนะ เป็นinfinitive ข้อ 6 นะครับ look at that plane นะครับ ดูเครื่องบินนั่นสินะครับ it's very very low มันก็คือ ดูเครื่องบินนั่นสิมันบินต่ำมากนะครับ fly แล้วเราใส่อะไรครับ มันมี it is มันคือ it is นะครับ ดังนั้นตัวนี้มันต้องเป็นอะไร it flying มันกำลังบินนะครับ very low ข้อ 7 นะครับ can you turn off the you can turn off the radio นะครับ คุณจะปิดวิทยุก็ได้นะครับ I'm not มันก็คือ listen นั่นแหละนะครับ Listen to it ผมไม่ได้ฟังมัน ทีนี้ listen ตัวนี้ใช้อะไรครับ ผมคือมันมี I am นะครับ ตัวนี้มันต้อง ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ เป็น continuous I'm not listening to it นะแปลว่าตอนนี้ผมไม่ได้ฟังมันนะครับ fly ลืมลบ ข้อ 8 นะครับ They didn't เป็นอดีตด้วยนะครับ anything พวกเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่า because they weren't hungry เพราะว่าพวกเขาไม่หิว ซึ่งมันก็ถ้าคำที่พอจะใช้ได้ก็คือ eat ใช่ไหมครับ แต่ว่า eat จะใช้แบบไหนอพอใช้ didn't นะครับ ดังนั้นก็เป็นpast simple นะครับนั้นก็ไม่ต้องเติม ing นะครับ They didn't eat anything because they weren't hungry พวกเขาไม่ได้กินอะไรเลย เพราะพวกเขาไม่หิวนะครับ ข้อ 9 นะครับ My friend เพื่อนหลายคนด้วยนะ were for me when I arrived นะครับ อันนี้พูดถึงการมาถึง ตอนนี้ก็เพื่อนก็ต้องคอยเหมือนกับคอยอยู่สถานีรถไฟนะครับ Wait นะครับทีนี้เราใช้ wait แบบไหนนะครับ มีกริยา were มาข้างหน้าดังนั้นมันต้องเป็นอะไรครับ มันต้องเป็น waiting นะครับ เพื่อนกำลังคอยฉันนะครับ when I arrive เมื่อฉันมาถึง อันนี้ใช้อะไรครับ present continuous ใช้กับร่วมกันกับ simple นะครับ continuous เกิดขึ้นก่อน แล้วก็ simple เกิดขึ้นมาแทรกนะครับ ข้อ 10 นะครับ Does Susan always ผมตอบให้เลยได้คือ wear glasses ซูซานสวมแว่นตาเป็นประจำไหมนะครับอีกฝ่ายตอบว่า no นะครับ only for reading เหมือนผม <laughs> อันนี้เหมือนผมนะสวมแว่นเฉพาะตอนอ่านหนังสือนะตอนใช้งานนะไม่ได้สวมประจำทีนี้ยังไงครับเนี่ยไอ้ wear ตัวนี้ wear glasses นะครับ มันมี does อยู่ข้างหน้านะครับ ดังนั้นมันก็เป็น simple นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรใส่เป็น infinitive เลยนะครับซูซานสวมแว่นเป็นประจำไหมไม่พอสำหรับอ่านหนังสือเท่านั้นนะครับข้อ 11 นี้เติม 2 อันนะครับ What are you Dot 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 ผมเติมให้ตอบให้เลยว่า do นะครับ tonight นะครับ คือคุณจะทำอะไรคืนนี้นะครับ อีกฝ่ายตอบว่า I am นะครับ stay อยู่บ้านนะครับ at home ทีนี้ what are มันมี are อยู่ข้างหน้าตัว do ต้องเป็นยังไงครับ ต้องเป็น doing นะครับ present continuous สำหรับอนาคตใช่ไหมครับ คืนนี้จะทำอะไรนะครับ ทางนี้ก็ตอบมี am ใช่ไหม I am ตัวนี้ก็ต้องเป็น stay เหมือนกัน staying เหมือนกันนะครับ present continuous สำหรับอนาคต ผมจะอยู่บ้านครับหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับข้อที่เหลือสำหรับข้อนี้ไปก่อนนะครับ Thank you, goodbye.